เอา ดูสิแม่เจี๊ยบจะดึงสายยางออกจากลูกมิ่งได้ไหมเออเอาเอา มิ่งเล่นแบบนอนนอนทับไว้เลยอ่ะมิ่งบอก ทีมทีมชักกะเยอะนะคะนี่เอาเออ สองต่อหนึ่งค่ะ ระหว่างลูกช้าง สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังหางดีนะคะพายน้อยมิ่งมงคลค่ะ โอ้ โหตอนนี้ เกิดศึกระหว่างลูกช้างกับแม่เจี๊ยบนะคะ เอา ดูสิแม่เจี๊ยบจะดึงสายยางออกจากลูกมิ่งได้ไหมเออเอาเอา มิ่งเล่นแบบนอนนอนทับไว้เลยอ่ะมิ่งบอก มิ่งขี้โกงเล่นอ้าวทีมทีมชักกะเยอะนะคะนี่เอาเออ สองต่อหนึ่งค่ะ ระหว่างลูกช้าง ตาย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 ป๊าด เข้าใกล้ว่าไรเลยตัวนี้แม่คุณแม่แม่ ป๊าดดูดูดูมิ่งนะคะนี่ ไปแล้วไปแล้ว เออเออเอาเลย ชักกะเยอะชักกะเยอะ ระหว่างลูกช้างกับคนนะคะ อ่า ลายไม่เบานะเราอ่ะดูดูเอาเลยพี่ดิวดึงไปแล้วเร็ว อ่า ทีมแม่เจี๊ยบกับพี่ดิวชนะนะคะ เครียดละค่ะลูกสร้าง โกรธแล้วโกรธแล้วไปแล้ว เอา เอ้ย สนุกใหญ่เลยนะคะนี่ เอ้ยผมจะสไลเดอร์ครับ <laughs> มิ่งนอนพักเอาแรงนะคะนี่บ่แม่นหยังดิค่ะ พักเอาแห้งจักหน่อยคุณน่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดึงหูนะจะบอกให้ อ่าเอาเลยเอาเลยคุณแม่ลูกชายดื้อจัดไปว่ะ มอมแมมอีหลีค่ะนี่ โอ้ฆ่าฆ่าเชื้อค่ะมิ่งบอกฆ่าเชื้อ อาบแดดจักหน่อยกันครับอยู่แต่ในโฮมไหลพุ่มตานท่านหน่อยครับ โอ้โหไม่ยอมเลยนะคะนี่พุ่นน่ะ คักกระแท้เด้ค่ะนี่ ช้างน้อยนี่ โอ้คุณแม่ เสียดขีดต้มใส่กันละบัดที่นี่ ไม่ยอมแล้วค่ะพุ่น โกรธให้พ่อเปาพ่อเปาจัดการเลยพ่อเปา เอาเลยตีตูดมิ่งเลย
คุยโทรศัพท์ก่อนเร็ว
<laughs> หนีละ เล่นน้ำดีกว่าครับ ความสุขของผมครับ โอ้โห เอาเอา อันนี้ทารองพื้นก่อนเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเขาจะลงรองพื้นก่อน ถ้าปล่อยนะ ลงรองพื้นเสร็จก็จะไปทาแป้งฝุ่น หลายไหมคะเนี่ย บ่ธรรมดาเลยค่ะสร้างหน่อยนี่เพื่อนอะ ดื้อหลายแม่ก็จิดึงหูจักบะสองบะจักเถื่อสองเถื่อ
ยังไม่ลุกไม่ลุกเลย
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอ้ ดูจะ จะหลับหรือเปล่า นอนตากแดดก็ ไม่หลับครับผมไม่หลับครับแม่ครับดูนะครับ ผมจะโชว์แล้วครับ โอ้ยเมาจ้าเมาลูกช้างขี้เหร่อะไรขี้เหร่แท้
มาดูต่อ มาดูต่อมิ่งน้อย
ไม่เคยดำเลยไม่ดำไม่มีดำดำไม่ ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีหรอกค่ะนี่
หล่อครับ หล่อลากดินครับ
นิ่งครับโอ้
พุ่นพุ่นผมเฮ็ดอีหยังพุ่นปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยบ่ได้ ถ้าปล่อยนี่นำหากันโลด
ค่ะ ก็ก็จะเป็นช่องหางดี ไลฟ์ก่อน เกือบชั่วโมงนู่นมาคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านไปถึงวัดแล้วก็ขากลับน่าจะ เป็นช่องมิ่ง มาถึงบ้านค่ะ
เล่นกันใหญ่เลยทั้งแม่ทั้งลูก
โอเคค่ะ
มีกองดิน
สสรุปแล้วสรุปแล้วไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อ เก่งไหม เก่งไหมลูกชายแม่เก่งไหมครับ เก่งไหมครับ
<laughs>
ใช่ไหม ดูดูดูค่ะ โอ้
เมาครับเมา อืม
เมาค่ะเมา
<laughs> เดี๋ยวก็
มิ่งครับ มิ่งครับอ่าไม่เอานะ แม่ไม่เล่นนะครับผม
<laughs>
ไม่เล่นนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม อืม
แต่ล้างดีนะหนึ่ง แช่แช่ทั้งคืนนะคะ ล้างทุกอย่าง ถ้วย
ดูค่ะดู
ขนมขนมก็ล้าง
เอาเล่น เล่นให้สะใจไปเลยครับ
โอ้โหดูมือน้อย
อืม อืม ผมจะเล่นให้สะใจไปเลยครับ
ๆคุณเออหลบก่อนคุณแม่อย่านะ
<laughs>
ไม่เอานะคุณแม่นะอืม
โอ้ แม่ก็ฮ้อน แม่ก็ฮ้อนก็เลยเป่า บ่ฮ้อนปานใดดอก
ทั้งแม่ทั้งลูก
ตัว
นี่
ติดตม เย็นดี เย็นดีค่ะ เพราะว่ามิ่งกำลังคุณ กำลังเล่นครับ เล่นสนุกสนานเลย โอ้โห ได้มีกองดินเล่นกองบักใหญ่เลย
แล้วคุยกันใหม่ค่ะ เจอกันใหม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮ้อน พุ่น พุ่น ผมเล่นดินครับ ผมเล่นดิน พุ่นน่ะ สุดยอด สุดยอด บ่ต้องนอนเลยเนาะ บ่ต้องนอนเลยครับผม ผมไม่นอนแล้วครับ
ไม่ทานข้าวอะไรเนี่ย
ผมเล่นก่อนสบายสบายเด้อครับเด้อ
ทานข้าวอะไร
เออ พุ่น
อาหารไทยเหรอครับ
อืม อืม เออ เออ สนุกมากครับ สนุกมากคุณน่ะ โอ้ย เออ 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 เออ
กินด้วยลุงลุงกินด้วยได้
เออ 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 เอา อืม ให้ผมเล่นสนุกสนุกก่อนครับแม่ ผมอยากเล่นครับ แล้วผมจึงจะนอนนะครับ ดูแผงหลังสิคะ เป็นแผ่น เป็นไม้หน้าแปด ไม้หน้าสิบพูนอะ ผมรักครับ ผมรัก ผมรักขี้โคลน ถ้ามีขี้โคลนแล้วถูกใจผมมากเลยครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ตอนนี้ครับเมื่อวานผม
อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาก็จะเป็นไง